ครบกำหนดแล้วนะครับ หนึ่ง ปีนะครับสำหรับการต่ออายุของเจ้า Doctor Smart Garage นะครับซึ่ง Doctor Smart Garage เนี่ยเราจะมีค่าบริการรายปีปีละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับวันนี้เราจะมาทำการต่ออายุการใช้งานของเจ้า Doctor Smart Garage กันนะครับว่ามีขั้นตอนและวิธีการอย่างไรกันบ้างนะครับโดยขั้นตอนแรกนะครับนั่นก็คือจำเป็นที่จะต้องแจ้งรหัสโค้ดนะครับ Serial Number ของตัว Doctor นะครับมาที่ตัวแทนจำหน่ายนะครับหรือท่านซื้อเครื่องที่ไหนมานะครับหรือตัวแทนท่านใดนะครับที่รับต่ออายุนะครับติดต่อเข้ามาที่บริษัท API TECH ก็ได้นะครับแจ้ง Serial Number Code ของตัวด็อกเตอร์ของท่านนะครับโดยมีวิธีการก็คือต้องกดโอเคค้างไว้ก่อนนะครับแล้วเสียบสายเข้านะครับเอาไฟเข้าตัวด็อกเตอร์นะครับหลังจากนั้นไปที่เลือกภาษานะครับพอเลือกภาษาเสร็จแล้วก็ไปที่ลงทะเบียนนะครับในหน้าลงทะเบียนเราจะเห็น Serial Number ของตัว Doctor Smart Garage นะครับแล้วก็เห็นวันหมดอายุเห็นวันเริ่มใช้งานนะครับตัวนี้ครับถ่ายรูปเก็บเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อเราจะได้รู้ว่าด็อกเตอร์ของท่านนะครับมี Serial Number นะครับถึง สิบเจ็ด หลักเนี่ยเลขอะไรบ้างหลังจากนั้นวิธีที่สองนะครับก็คือการชำระค่าบริการรายปีนะครับโดยติดต่อเข้าหาตัวแทนของท่านเลยนะครับที่ท่านซื้อมานะครับหรือติดต่อเข้ามาที่เพจเพจ API TECH เราก็จะให้ลิงก์ในการกรอกข้อมูลนะครับท่านก็สามารถกรอกข้อมูลชื่อที่อยู่นะครับแล้วก็ส่งสลิปการโอนนะครับว่าท่านได้โอนเงินมาชำระค่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็แนบรูปนะครับแนบรูปตัวด็อกเตอร์ของท่านนะครับเข้ามาที่ระบบได้เลยนะครับหลังจากนั้นกดส่งครับพอกดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเป็นวันทำการปกติเนี่ยฮะเราก็จะเปิดอนุมัติให้ทางตัวลูกค้าได้เลยนะครับหลังจากอนุมัติเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็มาถึงขั้นตอนที่สามครับพอขั้นตอนที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการลงทะเบียนใหม่ นะครับการลงทะเบียนใหม่จำได้ไหมครับคลิปที่แล้วนะครับเราได้ทำการบอกวิธีการลงทะเบียนใหม่นะครับแต่ทีนี้ไม่ยุ่งยากขนาดนั้นนะครับเราไปทำขั้นตอนของการลงทะเบียนใหม่ได้ง่ายๆตามนี้นะครับก็คือกดโอเคค้างไว้นะครับหลังจากนั้นไปที่เลือกภาษานะครับเลือกภาษาเสร็จแล้วไปที่ลงทะเบียนครับลงทะเบียนเสร็จแล้วกดปุ่มโอเคค้างจะมีแถบวิ่งนะครับหลังจากนั้นไปที่มือถือครับแอปพลิเคชันซึ่งต้องจับคู่กับด็อกเตอร์ตัวนั้นนะครับไปกดที่หน้าแอปพลิเคชัน Smart Garage ครับหลังจากนั้นไปที่ Activation นะครับหรือปลดล็อกนะครับ เข้าไปจับคู่ค้นหานะครับแล้วค้นหาเลขของตัวด็อกเตอร์ของท่านนะครับกดรหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับซึ่งเป็นรหัสบลูทูธปกตินะครับแล้วกดโอเคครับเมื่อเปิดใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวหนังสือจะเป็นสีเขียวนะครับแล้วให้ท่านเช็ควันเปิดทำการแล้วก็ให้เช็ควันหมดอายุด้วยว่าวันหมดอายุของท่านนะครับเป็นปีถัดไปของวันลงทะเบียนหรือเปล่า มีคำถาม เรื่องของการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ การลงทะเบียนล่วงหน้าสามารถทำได้โดยติดต่อเข้ามาที่ตัวแทนหรือติดต่อเข้ามาที่บริษัทนะครับ สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าไว้กับระบบก่อนนะครับ สมมุติว่าการลงทะเบียนของท่านนะครับ จะหมดในอีก ห้า วันนะครับ แต่วันนี้เราสะดวกที่จะโอนตังหรือทำการเปิดใช้งานแล้วนะครับ ให้เราแจ้งโค้ดรหัสมาก่อนนะครับ แจ้งโค้ดรหัสเข้ามาแล้วโอนตังเข้ามาเสร็จแล้ว เราจะทางระบบอะครับจะทำการเปิดและต่ออายุให้ก่อน หลังจากนั้นพ้นไปอีก ห้า วันนะครับ ท่านก็ไปเปิดใช้งานได้เลย หลังจากตัวระบบด็อกเตอร์เนี่ยหมดอายุแล้วได้เลย ข้อควรระวังของการต่ออายุการใช้งานนะครับ ก็คือเวลาส่งรหัสมานะครับ รหัสหลังกล่องเนี่ยอาจจะตำแหน่งไม่ถูกต้องนะครับ หรือจำนวนไม่พอนะครับ ให้เราไปทำการทำขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะนั่นคือเปิดใช้งานตามระบบตามข้อหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะได้จับคู่เลขนั้นกับบัญชีของท่านได้อย่างถูกต้องนะครับ เน้นย้ำนะครับว่ารหัสตัวนี้มีอยู่ทั้งหมด สิบเจ็ด ตัว เพราะฉะนั้นท่านต้องถ่ายรูปในระบบจะแม่นยำมากกว่านะครับ ข้อควรระวังครับ หากมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อตัวแทนใกล้บ้านท่าน หรือติดต่อเข้ามาทางเพจ Facebook API TECH ได้เลยนะครับ หรือเบอร์โทรที่ขึ้นให้ด้านหน้านี้ครับ